ศูนย์ CI นะฮะศูนย์เกี่ยวกับเรื่องการออกเอกสารรับรอง ชาวเมียนมาให้ทำงานในประเทศไทยได้นะครับซึ่งศูนย์เนี่ยเปิดตั้งแต่ 23 เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันซึ่งระบบยังไม่ค่อยเสถียรนะฮะยังไม่ค่อยเสถียรปกติแต่ละศูนย์ก็จะรับคนได้พอสมควรแต่ช่วงแรกๆก็อาจจะติดๆขัดๆเรื่องจากระบบการจ่ายภาษีการลิงก์กันระหว่างเซเว่นแล้วก็สหภาพเมียนมาแล้วก็ประเทศไทยยังไม่ค่อยลิงก์กันก็ทำให้กระบวนการในการออกเอกสารสิทธิ์ไปด้วยความล่าช้านะฮะซึ่งศูนย์ CI ตอนนี้มี8ศูนย์ด้วยกันศูนย์ที่มีปัญหาตอนนี้ที่จ่ายเงินไม่ได้เนื่องจากว่าวันนี้ก็ได้ร้องเรียนไปยังที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้ปรับปรุงระบบละนะครับเพราะว่าศูนย์ CI จังหวัดปทุมธานีแล้วก็สมุทรปราการมีปัญหาเนื่องจากว่า 7-Eleven ยังจ่ายเงินไม่ได้นะฮะเมื่อจ่ายเงินไม่ได้ก็เข้าศูนย์ไม่ได้นะฮะแล้วก็ในการจ่ายเงินเข้าศูนย์เซเว่นเดือนนี้เดิมทีเนี่ย แรงงานเมียนมาเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีประมาณ600บาทนะฮะบวกค่าเข้าศูนย์700ก็เป็น 1,300 ค่าธรรมเนียมเซเว่นอีก10บาทก็เป็น 1,330 แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหลื่อมเข้าเดือนมีนามาแล้วต้องจ่ายภาษีเดือนกุมภาด้วยจึงเป็น5เดือน5เดือนก็ต้องเพิ่มอีก150บาทแล้วเซเว่นเพิ่มอีก2บาทมั้งเป็น เท่าไหร่นะ 1,400 เป็น 1,450 นะครับเป็น 1,462 บาทนะฮะ 1,462 บาทเพราะต้องจ่ายภาษี ประมาณ5เดือนด้วยกันนะครับประมาณ5เดือนด้วยกันแล้วส่วนศูนย์อีกประมาณ6ศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับสงขลาสุราษฎร์แล้วก็สมุทรสาครชลบุรีพวกนี้ไม่มีปัญหา 7-Eleven จ่ายได้ปกตินะฮะจ่ายได้ปกติ ก็สมุทรปราการก็อาจจะคิวแน่นหน่อยนะฮะแต่ก็คงจะดีขึ้นเพราะได้รายงาน ร้องเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปแล้วนะครับแต่ส่วนที่ศูนย์ปทุมเนี่ยเผอิญมีพรรคพวกเนี่ย พรรคพวกที่เขาเป็นบริษัทจัดหางานนะฮะบริษัทจัดหางานแล้วก็ตอนเนี้ยเขาบอกว่ามีนายหน้าที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยเยอะมากซึ่งนายหน้าที่เป็นคนรับชาวเมียนมาเข้าศูนย์ CI พวกนี้ทำไม่ได้นะครับก็ฝากเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจพื้นที่นะครับถ้าเห็นแรงงานชาวเมียนมาที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้านะครับที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าโดยที่ไม่ได้มีบริษัทจดทะเบียนที่เป็นคนไทยให้จับเลยนะครับเพราะว่าผิดพระราชกฤษฎีกาแนบท้ายอาชีพสงวนของคนไทยนะฮะคือนายหน้าห้ามทำนะครับถ้าเป็นนายหน้าคนไทยนายหน้าที่จดทะเบียน บริษัทนจ.4ที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นนายหน้าชาวเมียนมาที่ไม่ได้จดทะเบียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือต่อให้จดทะเบียนก็ทำไม่ได้นะฮะก็ฝากไปยัง ตำรวจตม.หรือตำรวจท้องที่ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นครสวรรค์ ปทุมธานีสมุทรปราการ สมุทรสาคร ระยองชลบุรีนะฮะสงขลาสุราษฎร์ธานีนะครับก็ฝากไปจับด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายเพราะมันแย่งงานคนไทยทำนะฮะพอแย่งงานคนไทยทำไม่ได้คืออาชีพรับจ้างเนี่ยอาจจะขายผลไม้เอ่ยก่อสร้างเอ่ยนู่นนี่นั่นไม่มีใครว่าแต่อาชีพนายหน้าเนี่ยเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นแรงงานเมียนมาไอ้คนที่เป็นนายหน้าชาวเมียนมาที่มาตั้งตนเป็นนายหน้าที่อยู่ตามศูนย์ CI เนี่ยนะครับก็ขอ วิงวอนนะฮะให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บังคับการจังหวัดตำรวจทุกพื้นที่8จังหวัดไปจัดการด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมว่าถ้าเป็นนายหน้าแบบนี้เป็นนายหน้าลอยมันจะไม่จ่ายภาษีนะครับมันจะไม่จ่ายภาษีแต่ถ้าเป็นบริษัทนายหน้าของคนไทยก็จะจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทุกศูนย์ CI ผมต้องบอกว่าห้ามมีส่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วยของฝ่ายเมียนมาฝ่ายไทยหรือฝ่ายตม.ก็ต้องห้ามมีนะครับ เพราะว่านายจ้างสามารถร้องเรียนมาที่ผมได้นะครับว่าถ้าศูนย์ไหนเก็บค่าหัวคิวนะฮะให้แจ้งมาที่ AJTAE 007 นะครับเพราะว่า ก็จ่ายที่เซเว่นเสร็จแล้วก็มาจ่ายตม.อีก500ก็จบนะครับแต่สมมุติถ้าเจ้าของโรงงานขี้เกียจทำก็ไปจ้างบริษัท ที่เขาเป็นนายหน้าอยู่แล้วที่เป็นบริษัทคนไทยมาดำเนินการแทนไอ้ตรงจุดนี้เพราะเขาต้องเสียเวลาแทนอ่ะเป็นวันๆนะฮะเสียเวลาแทนเป็นวันๆก็เห็นอยู่ที่ประมาณ 2,800 2,900 3,000 4,000 กว่าก็แล้วแต่บริษัทนะฮะก็ขอให้ทุกบริษัทจ่ายภาษีให้ครบนะฮะแล้วก็ เห็นที่ศูนย์ปทุมธานีมีปัญหาตรงที่ว่ามีคนมาดำเนินการแทนศูนย์ราชการก็คือจากกรมการจัดหางานกับทางการเมียนมาที่ปทุมธานีนะฮะเขาบอกว่ามีคุณแหม่มชื่อคุณแหม่มเนี่ยที่เป็นลูกน้องของเจ๊แดงตลาดไทยแล้วก็ยุทธแม่สอดเนี่ยมาคุมคิวในการแจกคิวให้กับพี่น้องชาวเมียนมาเนี่ยก็เรียนว่าตรงจุดนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ทางการเมียนมาเนี่ย มาแจกคิวไม่ได้นะฮะต้องเป็นเจ้าหน้าที่จากทางการเมียนมานะฮะถึงจะแจกคิวได้แล้วสมมติถ้าทำตัวเป็นเจ้าของคิวขึ้นมาก็จะถูกดำเนินคดีนะฮะก็ฝาก อธิบดีกรมการจัดหางานนะฮะตำรวจนะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไปจัดการด้วยแล้วกันนะฮะ จัดการคุณแหม่มนะฮะที่เป็นลูกน้องแดงตลาดไทยยุ่นแม่สอดนะครับคุณไม่ได้มีหน้าที่มาจับคิวหรือเก็บค่าหัวคิวนะฮะคุณจะถูกดำเนินคดีนะฮะก็เลยเรียนไว้ก่อนนะฮะเรียนไว้ก่อนนะครับ ประเด็นที่2คือประเด็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ไปเตะหมอผู้หญิงหรือแพทย์ผู้หญิงที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยชาวต่างชาติห้ามทำร้ายนะฮะห้ามทำร้ายคนไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะโดยเฉพาะอิสตรีเนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะครับซึ่งตอนนี้ชาวบ้านที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเขาก็จัดเป็นม็อบละประมาณ 500-600 คนขับไล่ฝรั่งชาวสวิตให้ออกนอกพื้นที่นะครับไม่ให้มาทำมาหากินในประเทศไทยแล้วนะครับเพราะถ้ามารังแกคนไทยแบบนี้ก็ไม่สมควรอยู่นะฮะก็ไม่สมควรอยู่นะครับ น้องซาร่าฮะต่างด้าวสามารถทำงานในประเทศไทยได้แต่ต้องเป็นอาชีพที่กฎหมายอนุญาตให้ทำนะครับแต่ถ้าเป็นอาชีพที่กฎหมายไม่ให้ทำเนี่ยห้ามทำนะครับห้ามทำนะครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งคนนี้ก็ไม่สมควรอยู่ประเทศไทยแล้วนะฮะถ้ามารังแกแพทย์หญิงที่เขาเป็นหมอรักษาคนเนี่ย รู้สึกว่าเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชนนะฮะก็ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ฝากเรียนไปยัง น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่านะฮะฝากไปจัดการฝรั่งคนนี้ด้วยนะฮะฝรั่งคนนี้ด้วยว่ามารังแกแล้วก็ทำให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เสียชื่อเสียงเสียหายนะครับเสียหายเป็นอย่างมากแต่ผมเชื่อว่าชาวสวิสส่วนใหญ่ไม่เป็นแบบนี้น่าจะเป็นแค่คนสองคนเท่านั้นนะครับคนสองคนเท่านั้นนะฮะ กินก่อนนะฮะกินก่อน จัดการเมียด้วยพี่เต้อ๋อเมียชาวต่างชาติใช่ป่ะ ที่เป็นเมียคนไทยใช่ป่ะก็ต้องโดนตำหนินะต้องโดนตำหนิแต่เราไปไล่คนไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียนไปยังพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับฝากจัดการฝรั่งคนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าจัดการฝรั่งคนนี้ได้เนี่ยฝรั่งทั่วประเทศที่เขามาอยู่ในประเทศไทยเพราะเขาถือว่าเขาตัวใหญ่ นะครับเพราะชาวยุโรปตัวใหญ่มากเขาก็จะเห็นคนไทยคนเอเชียมันตัวเล็กก็พยายามจะเขาเรียกว่าเหยียดคนเอเชียพวกนั้นเพราะฉะนั้นต้องสั่งสอนนะสั่งสอนให้รู้ว่าอันนี้คนไทยนะครับห้ามรังแกคนไทยในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามนะฮะอย่างน้อยเนี่ย ฝรั่งที่ภูเก็ตเนี่ยที่โดนขนาดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฝรั่งที่อยู่จังหวัดอื่นๆไม่กล้าทำกับคนไทยนะครับ ไม่กล้าทำกับคนไทยนะฮะ อุ๋งอิงเนี่ยรู้สึกว่าเดือนนี้แหละกลางๆเดือนจะเดินทางนำทีมนำทัพไปเยี่ยมสมเด็จฮุนเซนกับสมเด็จฮุนมาเน็ตที่ ราชอาณาจักรกัมพูชานะครับซึ่งไปเป็นทีมใหญ่รวมทั้งรัฐมนตรีไปเป็นฝูงนะครับผมก็มองว่าไอ้การไปเยี่ยมเยียนคงไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าไปซูฮกเขาไปอีออเขาไปยอมเขาเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรใต้ท้องทะเล 26,000 ตารางกิโลเมตรนะครับที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้นะครับทำแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าทำแบบนั้นไปเนี่ยถือว่ามีความผิดนะฮะห้ามทำนะครับห้ามไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรใต้ท้องทะเลนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่า MOU 2544 ที่ไปยอมรับแผนที่กัมพูชาเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ไปเซ็นกันเนี่ยนะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก คุณอุงอิงนะครับถ้าจะทำอะไรต้องนึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนด้วยแล้วกันนะครับอย่านึกถึงผลประโยชน์หรือบุญคุณเก่านะฮะเพราะมันคนละเรื่องกันอย่าเอาเรื่องบุญคุณเก่าไปตอบแทนด้วยผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะฮะแล้วในช่วงที่ก่อนจะขึ้นประเด็นที่6นะครับเรื่องคาสิโนนะฮะคาสิโนออนไลน์เป็นยังไงบ้างคาสิโนออนไลน์เนี่ยผมมองว่าไม่สมควรทำนะฮะคาสิโนออนไลน์เพราะตอนนี้ไม่ต้องทำเนี่ยก็เต็มมือถือหมดแล้วตอนนี้เต็มมือถือเลยนะฮะคาสิโนเนี่ยเต็มมือถือเลยตอนนี้นะครับไม่มีใครปิดนะฮะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าของกันหมดนะฮะเรื่องคาสิโนออนไลน์เนี่ย ความจริงมันปิดได้นะมันอยู่ที่กระทรวงดิจิทัลนะครับอยู่ที่ท่านประเสริฐจันทรรวงทองว่าจะปิดหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นจะปิดช้าปิดเร็วนะฮะ จะปิดช้าปิดเร็วอยู่ที่กระทรวง DE นะฮะถ้ากระทรวง DE ปิดหมดมันก็ไม่มีเว็บไซต์การพนันออนไลน์ครับที่ขึ้นในมือถือ ขึ้นไอคอนในมือถือเนี่ยเขาปิดได้หมดครับปิดได้ไวด้วยนะครับปิดได้ไวด้วยนะครับ แล้วก็จะสังเกตไหมฮะช่วงนี้เศรษฐาทวีสินเนี่ยเดินทางไปหาผบ.ทบ.ผบ.ทอ.ผบ.ทร.ผบ.ตร.แล้วพยายามจะอนุมัติงบนะครับในปี68ตั้งงบให้สร้างสถานที่อยู่อาศัยสำหรับข้าราชการทรทบทอแล้วก็ตำรวจนะฮะเพราะว่าไงฮะเพราะช่วงนี้ เมื่อคืนนี้ประชาชนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ถามพี่เต้มาว่าทำไมทหารก็ขนรถถังมุ่งไปสู่พิโลกเยอะขนาดนี้ปืนใหญ่ด้วยไม่รู้เขาไปทำอะไรกันนะครับ ขนกันทั้งวันทั้งคืนนะขนกัน 4-5 ชั่วโมงตั้งแต่หลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ผมก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ คือการเคลื่อนไหวของทหารเนี่ยผิดปกติก็ทำให้เศรษฐาต้องเคลื่อนไหวไปหาทหารผิดปกติไงนะครับ เพราะฉะนั้นการเมืองในช่วง2เดือนนี้มีนาเมษาเนี่ยต้องจับตาดีๆนะฮะจับตาดีๆนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะช่วงแรกๆตอนนั้นก็สั่งให้เล่นกันคนละเกมให้ก้าวไกลทุบพื้นที่ทหารสนามกอล์ฟทหารทรัพยากรของทหารแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเพียงพำปุ๊บเปลี่ยนเฟสทหารแข็งเมืองแล้วพอทหารแข็งเมืองปุ๊บไม่คืนแล้วที่ดินทหารต่างๆไม่คืนไม่พอนะทหารตอนนี้ซ้อมรบ กันทุกวันนะซ้อมรบกันทุกวันแล้วเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักกันทุกวันในช่วง 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้น2เดือนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับได้เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับ ประเด็นที่3น่าจะเป็นประเด็นที่สปก.โคราชนะครับ ได้รับมอบหมายจากเลขาธิการสปก.ไปแจ้งจับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะฮะผู้อำนวยการอุทยานแห่งชาติสังกัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยแจ้งจับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรว่าไปทำลายทรัพย์สินเขาก็คือไปเหมือนไปขโมยไอ้อะไรนะ ไอ้หลักหมุดของสปก.ที่ไปปักในพื้นที่เขตป่าสงวนนะฮะเขตป่าสงวนที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมา ซึ่งตรงจุดนี้มันถือกฎหมายคนละฉบับกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ฟันธงว่าใครถูกใครผิดแต่เอาเป็นว่าคุณชัยวัฒน์ก็ไม่ผิดแล้วกันเพราะคุณชัยวัฒน์เขาก็ถือแผนที่ของกรมอุทยานแห่งชาติอยู่แล้วนะฮะพระราชกฤษฎีกาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตั้งแต่ปี 2505 เพราะฉะนั้นคุณชัยวัฒน์เนี่ย เขาไม่ได้ผิดครับคุณชัยวัฒน์เขาปกป้องผืน แผ่นดินอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ให้กับพี่น้องพายช้างด้วนนะครับเม่นนะครับเสือนะครับสิงโตนะครับฮิปโปนะฮะลิงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ชัยวัฒน์เนี่ยจะเป็นตัวแทนของคนไทยในการที่จะปกป้องนะครับพื้นที่ป่านะฮะพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ซับน้ำนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยที่เป็นคนไทยแล้วก็ให้กับสิงสาราสัตว์ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทุกตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยสปก.เนี่ยที่ไปแจ้งความจับ คุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ถือเป็นกฎหมายคนละฉบับแล้วอย่างหนึ่งคือตั้งแต่กรมเจ้ากรมแผนที่ทหารบอกว่า พื้นที่ที่สปก.ไปปักเนี่ยมันเป็นของ เป็นพื้นที่ของสปก.ตามพระราชกฤษฎีกาเขตปฏิรูปที่ดินที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะฉะนั้นมันถือกฎหมายคนละฉบับตามหลักการที่ถูกต้องแล้วเนี่ย โดยปกตินะฮะ เมื่อเราประกาศพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็มีพระราชกฤษฎีกาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อปี 2505 นะครับเมื่อเราประกาศเสร็จปุ๊บเรามีเขตพื้นที่เรียบร้อยมีหมุดปักเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมีคนมาเผาถางบุกรุกนะครับ บุกรุกนะฮะบุกรุกจนเป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นไม่มีสภาพป่าอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะต้องกันพื้นที่ออกการกันพื้นที่ออกนั่นหมายความว่าจะต้องให้กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นคนเสนอกันพื้นที่ไอ้ตรงจุดนี้ออกมอบให้สปก.สปก.ถึงจะมีสิทธิ์มาเข้ามาดำเนินการในการปักหมุดหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยการดำเนินการตามกฎหมายสปก.ก็ถือฉบับหนึ่งนะครับอุทยานแห่งชาติก็ถือฉบับหนึ่งประกาศทับไปเลยพอประกาศทับไปเลยตรงจุดเนี้ยกระบวนการมันไม่ถูกต้องมันต้องดูศักดิ์ของกฎหมายว่าอะไรมาก่อนมาหลังนะครับต้นขั้วของสปก.ก็คือที่ดินกรมป่าไม้ที่ดินกรมอุทยานเพราะฉะนั้นที่ดินตรงจุดไหนที่ไม่มีสภาพเขาเรียกเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วนะฮะไม่สามารถเป็นป่าได้แล้วจะต้องออกพระราชกฤษฎีกากันพื้นที่ออกก่อนนะฮะก่อนที่จะมอบให้กับสปก.นะฮะ ก่อนจะมอบให้สปก.นะครับ ก่อนจะมอบให้สปก.นี่คือหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสู้คดีกันจริงๆเนี่ยคุณชัยวัฒน์ไม่ผิดครับ คุณชัยวัฒน์ไม่ผิดแต่ส่วนตัวสปก.เองเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าตัวสปก.เองเขาก็ถือพระราชกฤษฎีกาเขตปฏิรูปที่ดิน ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะฉะนั้นคุณชัยวัฒน์ก็ไม่ผิดนะครับสปก.ก็ไม่ผิดเพราะถือกฎหมายคนละฉบับแต่หลักการที่ถูกต้องนะครับหลักการที่ถูกต้องคือต้องกันพื้นที่โดยการออกพระราชกฤษฎีกาก่อนกันพื้นที่ออกหลังจากนั้นมอบพื้นที่ให้สปก.ไปดำเนินการถึงจะถูกต้องแต่ประเด็นสำคัญณปัจจุบันเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่สปก.ประกาศเขตปฏิรูปเนี่ยมันประกาศทั้งอำเภอจังหวัดเพราะฉะนั้นเมื่อประกาศทั้งอำเภอจังหวัดพวกนี้สปก.เนี่ยจะต้องดำเนินการเป็นไปตามระเบียบสปก.โดยการกันพื้นที่ในส่วนของโรงเรียนโรงพยาบาลอบต.นะฮะ แล้วก็ป่าโซนซีพวกนี้กันพื้นที่ออกพวกป่าต้นน้ำพวกนี้กันออกนะฮะกันออกนะฮะ กันออกเพราะมันประกาศทับนะฮะมันประกาศทับเลยต้องกันออกแล้วออกพระราชกฤษฎีกาว่าที่ดินพวกนี้มันเป็นของหน่วยงานไหนนะครับเดิมทีระเบียบก่อนปี64เนี่ยต้องดำเนินการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกันพื้นที่ออกแต่พอมาปี64ช่วงประมาณปลายปีมั้งมีการออกระเบียบว่าสปก.มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการในพื้นที่เขตปฏิรูปก็คือเวลาประกาศค่อมปุ๊บทำอะไรก็ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแจ้งหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระเบียบดังกล่าวก็ต้องไปดูว่าเป็นการออกระเบียบชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะฮะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าระเบียบของสปก.มันก็ออกโดยเลขาสปก.ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐมนตรีเลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับรัฐมนตรีเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับมติครม.ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันถือชุดข้อมูลคนละฉบับกันนะฮะมันถือชุดข้อมูลคนละฉบับกันทำให้มันมีปัญหาแล้วก็ถือกฎหมายคนละฉบับแล้วก็ความจริงแล้วขั้นตอนในการเพิกถอนที่ดิน ของเขตอุทยานแห่งชาติหรือกรมป่าไม้เนี่ยมัน มีวิธีการในการเพิกถอนของมันอยู่โดยการออกพระราชกฤษฎีกาแล้วมอบพื้นที่นี้ให้สปก.แล้วสปก.ก็จะสามารถดำเนินการได้โดยที่ไม่ต้องมาตีกันแบบปัจจุบันเนี้ยณปัจจุบันนี้มันตีกันเพราะว่ามันถือกฎหมายคนละฉบับนะฮะมันถือกฎหมายคนละฉบับนะฮะ แต่เอาง่ายๆพี่ชัยวัฒน์ไม่ผิดหรอกนะฮะส่วนสปก.เจ้าหน้าที่ก็ไม่ผิดหรอกนะฮะไม่ผิด